เดี๋ยวเราไปอัปเดตกับคุณจุ้ยในประเด็น คนที่เทรดทางด้านฟิวเจอร์เมื่อเช้านี้นะคะที่ เทรด short ฝั่งคุณจุ้ยไปที่บริเวณ เก้า หนึ่งแปดเอ้ยขอโทษเก้าหนึ่งแปดเก้าสอง ห้ามั้ง ใช่หรือเปล่าฮะคุณจุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่มอนครับ
ค่ะ อ่าฟิวเจอร์เมื่อเช้าคุณจุ้ยให้
ครับ
short ตรงบริเวณเก้าสองศูนย์ เก้าสองห้า
เก้า อ่าเก้าสองหก ใช่ไหม
อ่าอ่าฮะ
เก้าสองหกเก้าสองศูนย์อะไรแถวๆนั้นใช่
ใช่ใช่ใช่ short บริเวณนั้นแล้วแล้วไงต่อฮะรอรอยังไงต่อตอนนี้
ก็ก็ คือคือเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าถ้าสมมุติว่าใครมีกำไร นะฮะซึ่งซึ่งเป้าหมาย เป้าหมายถ้าเราดูกันช่วงบ่ายจะมีเป้าหมายแถวเก้าหนึ่งสี่ นะฮะแถวเก้าหนึ่งสี่ถ้าสมมุติว่ามันลงมาแตะเก้าหนึ่งสี่ก็สามารถที่จะปิดทำกำไรเทรดเล่นสั้นไปก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครเทรดตาม time frame daily นะครับก็ก็เอียงมาทาง short เล็กๆอ่ะก็ก็ยังโฮโฮ position ได้ครับผม
อืม ค่ะ time frame เล็ก time frame เล็กนี่คือหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อืม hold short ต่อเป้าหมายก็คือเก้าหนึ่งศูนย์
เอ่อใช่ครับเก้าหนึ่งศูนย์อ่าเป้าหมายถัดไปหลังจากเก้าหนึ่งสี่ถูกต้องครับ
คนที่เทรดฝั่ง short เมื่อเช้ามานะฮะ
ครับ
สั้นๆสั้นๆใช้ time frame หนึ่งชั่วโมงนั่นเองอืม
ใช่ครับผม
ส่วน stop loss ใช้ time frame หนึ่งชั่วโมงหรือ time frame day คะ
เอ่อถ้า time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะฮะอยากให้ดู stop loss แถวๆเก้าสองหก เก้าสองเจ็ดครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อ่าแต่ถ้าเป็น daily ก็อยู่ที่เก้าสามห้าครับผม
อืมอ่ะโอเคนะคะส่วนทางด้านทองคำค่ะ
สำหรับทองคำนะฮะเอ่อระหว่างวันโอ้โหต้องบอกว่ามันมันบวกขึ้นมาครับล่าสุด spot นะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ ก็ ว่ากันตามตรงโอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุมันขึ้นมาเพราะอะไรนะครับ ก็ การที่รอค่ำคืนนี้แถวแถวเอ่อบริเวณหนึ่งพันอ่าแถวแถวหนึ่งพันแปดร้อยที่เราบอกอ่ะหนึ่งแปดศูนย์สามที่เราบอกว่ารอย่อ
หนึ่งแปดสามศูนย์
เอ่อผมก็ไม่มั่นใจนะฮะว่าคืนนี้เขาจะย่อได้มากน้อยแค่ไหนนะกับการประกาศตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm ช่วง สองทุ่มสิบห้า ซึ่งคาดว่าน่าจะน่าจะออกมาดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตให้กรอบใหม่ดีกว่านะครับเอ่อ อ่ะเอ่อดูแถวหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์แล้วกันนะสำหรับการย่อค่ำคืนนี้ นะครับในกรณีที่เขาย่อได้นะครับส่วนเป้าหมายทางด้านบนนะฮะก็อยู่ที่โอ้โหหนึ่งแปดสามศูนย์ครับ
ไม่เยอะหรอ
หนึ่งแปดสามศูนย์ ฮัลโหลครับ
อืมก็ไม่ต่างจากตรงนี้เลยนะ
ไม่ได้ต่างมากไม่ได้ต่างมากแต่ถ้าสมมุติว่าช่วงไหนมันย่อลงมาแถวหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะมันก็จะได้จะได้ระยะอยู่เหมือนกัน
อืม โอเค
นะครับแต่ก็อย่าลืมอย่าลืมด่านสำคัญด่านใหญ่นะฮะหนึ่งแปดห้าศูนย์ครับผมว่า ก็โอกาสผ่านยากครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ได้ค่ะอ่ะ โอเคทองคำก็ประมาณนี้นะคะนักทุนค่ะส่วนทางด้าน Single Stock Future ค่ะ
Single Stock Future ก็ ทรงๆยังทรงๆกันอยู่นะครับเริ่มต้นด้วย ปูนใหญ่ก่อนละกันนะครับปูนใหญ่ล่าสุดอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับก็ยัง hold long ครับ stop loss เขาก็ยังไม่โดนนะเพราะว่าอยู่ที่สามร้อยหกสิบเจ็ด แอดวานซ์นะฮะตอนนี้ก็ ทั้งวันเนี่ยไปทำ high หนึ่งร้อยแปดสิบสามนะแล้วก็ย่อลงมาล่าสุดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทห้าสิบสตางค์นะก็ยังไม่ไม่กั้นใจเบรกไปนะแต่มันก็ยังไม่ร่วงนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นทนถือกันต่อไปก่อนครับ Advance Stop Loss หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบตังค์ครับผม ถัดมาเป็น
ค่ะ
K-Bank อ่าวันนี้อยู่ในแดนลบเล็กๆนะครับล่าสุดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ก็ hold long ครับ Stop Loss หนึ่งร้อยห้าบาทอ๋อ K-Bank นิดหนึ่งอย่าลืม Trailing Stop นะ Trailing Stop ของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทห้าสิบสตางค์ครับผม
ค่ะ
มาเป็น ซี เค Power นะครับล่าสุดอยู่ที่ห้าบาท Stop Loss สี่บาทเก้าสิบสี่ครับ ไอ วี แอล ต่อไป ไอ วี แอล ล่าสุดสามสิบสองบาทย่อลงมาเล็กๆนะครับ Stop Loss ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า Trailing Stop สามสิบบาทห้าสิบครับ
ค่ะ
พี เอส แอล นะฮะก็ยังอยู่แถวๆหกบาท นะฮะ Stop Loss ห้าบาทแปดสิบห้าส่วน Trailing Stop อยู่ที่หกบาทนะครับปตทนะครับล่าสุดสี่สิบเอ็ดบาท Stop Loss สี่สิบถ้วนครับผม ส่วนปตทสผนะครับล่าสุดเก้าสิบแปดบาท Stop Loss เก้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า Trailing Stop เก้าสิบแปดบาทห้าสิบนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าปิดต่ำกว่าเก้าสิบแปดบาทห้าสิบก็แนะนำทยอยปิดทำกำไรบางส่วนนะครับ ถัดมาเป็น เอสโซ ล่าสุดเจ็ดบาทยี่สิบห้า Stop Loss เจ็ดบาทสิบห้า ต่อไปเป็น บี ซี พี จี นะฮะโอ้วันนี้บวกได้ดีเหมือนกันล่าสุดสิบสี่บาทเก้าสิบนะฮะ Stop Loss สิบสามบาทแปดสิบ Trailing Stop สิบสี่บาทสามสิบและถ้าวันนี้ปิดบวกได้ Stop Loss จะยกมาอยู่ที่สิบสี่บาทสี่สิบสตางค์ครับผม
ค่ะ
ต่อไปเป็น จี พี เอส ซี นะครับล่าสุดหกสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า Stop Loss หกสิบเก้าบาท Trailing Stop เจ็ดสิบบาทนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าโดน Trailing Stop แนะนำลดสถานะ long ครับผมทำกำไรออกบางส่วน
ค่ะ
ถัดมาเป็นกลุ่ม property นะครับพึก
กราฟกราฟ กราฟออกยัง
เอาครับครับโดน stop ไปแล้วครับ
อ๋อโดน stop ไปแล้ว โอเคค่ะ
โดน stop ไปแล้วอ่าต่อมาเป็นกลุ่ม property นะฮะ เอ่อพฤกษาโฮลดิ้งครับ ซี พี เอ็น นี่โดนไปแล้วนะฮะโดน stop ไปแล้วพฤกษาโฮลดิ้งครับล่าสุด สิบสองบาทห้าสิบ stop loss สิบสองบาทยี่สิบครับผม
ค่ะ
Land and House ล่าสุด เจ็ดบาทเก้าสิบห้า stop loss เอ่อ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าครับ
ค่ะ
อมตะอ่าวันนี้ยังอยู่ในแดนบวกนะครับล่าสุด สิบหกบาทสี่สิบ stop loss สิบห้าบาทห้าสิบ trailing stop สิบหกบาทยี่สิบ
ค่ะ
วาครับ ดับเบิลยู เอช เอ ล่าสุด สามบาทสิบหกสตางค์ stop loss สามบาทสิบ ดี แท็ก นะครับล่าสุด สามสิบหกบาทห้าสิบ คือวันนี้ ดี แท็ก วนเวียนอยู่ใกล้ๆ stop loss นะฮะ stop loss ของเขาอยู่ที่ สามสิบหกบาทห้าสิบ ครับเพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันถึงดีกาท้ายตลาดเลยครับผม
ค่ะ
ถัดมาเป็นฮาน่าครับฮาน่าล่าสุด สี่สิบสองบาทเจ็ดสิบห้า นะฮะ stop loss สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า trailing stop สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์
ค่ะ
และตัวสุดท้ายนะฮะ เจ เอ็ม ที นะฮะก็ยังอยู่ขา short นะครับ stop loss ของเขาอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทครับผม
เจ เอ็ม ที อ่าได้ ตอนนี้สามสิบสาม stop loss เท่าไหร่นะฮะ
สามสิบสี่ครับ
โอเค stop โดนแล้วแหละ อ๋อ short short ขอโทษทีโทษที
อะไรนะครับ ขา short ครับขา short ขา short มีตัวเดียวเจ
ขา short หมื่นหมื่นมองเป็นขา
เอ็มทีที่เหลือครับผม
long โอเค อ่ะตลาดก็เริ่มย่อๆนะฮะตอนนี้นะฮะกรอบที่คุณจุ้ยพูดเมื่อเช้านี้กรอบมันขนาดไหนนะตัวตลาด
ครับผม ก็เอ่อความเหวี่ยงของเขาเนี่ยมันอยู่ที่หกจุดนะฮะสำหรับวันนี้
อืม
นะฮะ อ่าสำหรับเจ้าตัว แซด สองศูนย์ นะ time frame หนึ่งชั่วโมง
ค่ะค่ะ
ครับ
แต่เมื่อเช้าขึ้นไป high เก้าสองห้าแล้วก็ลงเก้าหนึ่งสอง
ใช่ใช่ใช่
สิบจุด time frame day
ใช่ประมาณนั้นฮะ
แต่ถ้า time frame หนึ่งชั่วโมงแกว่งหกหกหกจุด
อ่าบวกลบให้ลบ ใช่ครับบวกลบหกจุดครับ
โอเคแล้วก็คืนนี้เรื่องทองคำเนาะว่าราคาทองคำเองนะคะที่จะ มีการย่อแบบไหน แบบไหนอย่างไรกันบ้างนะคะ ย่อและลอง
ครับผมก็
เป้าหมายร้อย
ลุ้นย่อเปิดลองเล็กๆครับผม
พัน พันแปดร้อยสามสิบจุด เอ้ยเหรียญ
ครับ
สภาวะตลาดที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้สัปดาห์นี้อ่าก็เป็นการพักฐานหรือยังไงคะ
คือผมมองว่าณณณตอนนี้เนี่ยนะครับเอ่อปัจจัยทางเทคนิคเนี่ย ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าเราดูเฉพาะเซ็ตห้าสิบนะฮะมันมันเกิดแรงขายเนี่ยเมื่อวันจันทร์เนี่ยมันทำให้ภาพทางเทคนิคเนี่ยในภาพที่เป็นขาขึ้นเนี่ยมันตรงและอาการมันไม่ดี นะฮะอย่างที่เราคุยกันที่มันหลุดเก้าหนึ่งสามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีโอกาส พักได้นะฮะสำหรับเซ็ตห้าสิบนะฮะแต่ ถ้ามองดูเซ็ต ต่างกันนิดนึงต่างกันนิดนึงเพราะว่าเจ้าตัวเซ็ตเนี่ยเมื่อวันจันทร์เนี่ยที่มันร่วงมาเนี่ยนะฮะมันไม่หลุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุด นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในเรื่องของการพักเนี่ย ถ้าดูเซ็ตห้าสิบอ่ะมีโอกาสที่จะพักได้ได้เยอะกว่า ในขณะที่เซ็ตเนี่ยอาจจะเอ่อพักได้น้อยกว่าน้อยกว่านะครับสาเหตุเพราะว่าไอ้เจ้าตัวเซ็ตห้าสิบเนี่ยนะฮะที่ก่อนหน้านี้ที่มันถูกผลักดันดัชนีขึ้นมานะครับมันตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย นะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานและณตอนนี้เนี่ยถ้าเราสังเกต Single Stock Future ที่เราแนะนำไปอ่ะกลุ่มแบงก์เนี่ยมันมีโดน stop loss บ้างแล้วนะฮะ บี บี แอล เอส ซี บี ซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นตัวชูโรงที่ทำให้เซ็ตห้าสิบเนี่ยบวกบวกขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงทำให้เจ้าตัวเซ็ตห้าสิบมีโอกาสที่จะ ย่อได้เยอะกว่าเซ็ตใหญ่
สำหรับการย่อลงมานี้น่าจะแบบว่า
ครับ
ตัวแท่งเทียนอะไรต่างๆตรงนี้มัน ตั้งแต่ขึ้นมานะฮะตั้งแต่ เท่าไหร่คะตัวตัว SET fifty หรือตัวตัวเซ็ตนะฮะ ขึ้นมาตั้งแต่บริเวณ พันสามร้อยห้าสิบใช่ไหมฮะ
หมายหมายถึง สำหรับตัวเซตนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
สำหรับตัวเซตเอ่อจุดแรกเลยที่มันเป็นจุดที่
เบรก
ที่ ไม้แรกเลยที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ยก็คือแถวบริเวณพันสองร้อย เอ่อพันสองร้อยยี่สิบครับอันนี้จุดเริ่มต้นเลยนะฮะ พันสองร้อยยี่สิบจุดเริ่มต้นแล้วก็มาแกว่งพักแถวพันสามร้อยห้าสิบนะแต่ว่าทรงก็ยังดีอยู่นะครับและณปัจจุบันเนี่ยมาอยู่แถวบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะซึ่งฐานของเขาณปัจจุบันเนี่ยก็ก็ให้ดูที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะฮะถ้าถ้ามันไม่หลุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะก็ก็ยังสามารถลุ้นขาขึ้นได้นะฮะแต่ถ้าหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยอาการเซ็ตก็จะไม่ดีแล้วครับในภาพ time frame daily ครับ
อ่าก็ก็ดูอาการกันไปส่วน indicator อื่นๆที่ลดความร้อนแรงตรงจุดนี้จะต้องอ่ายังไงฮะเกาะติดอะไรไหมฮะ
อ่าถ้าถ้าใครถ้าใครอ่ะ ผมแนะนำอาจจะให้ดู อาร์ เอส ไอ สักหน่อยหนึ่งละกันนะสำหรับ
ค่ะ
indicator นะเป็นเอ่อ indicator basic นะครับก็เราก็จะเริ่มสังเกตเห็นว่าในชุดนะฮะดูดู price แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ประกอบกันไปนะฮะ price ของวันที่ยี่สิบสาม นะฮะ price ของวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเอ่อปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบจุด หนึ่งสี่สองศูนย์ สังเกตว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันทำ high ที่แปดสิบสองจุดกว่าๆนะครับถัดมาครับในขณะที่เซ็ตทำ high เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดซึ่งปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด จุด แล้วตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันไม่ high ตามนะมันมันอยู่ที่แถวๆเจ็ดสิบเก้าจุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพระยะสั้นๆ time frame daily เนี่ยนะครับมันก็เลย พอที่จะมองดูได้ว่าเอ๊ะมันเกิด bearish divergence หรือเปล่า
ค่ะ
ต้องสังเกตเฉยๆนะฮะแต่มันจะ confirm ว่ามันคือ bearish divergence เนี่ยคือมันต้องหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย
ค่ะ
ครับผม
ถ้าไม่ confirm หมายความว่าไงฮะถ้าไม่หลุด
ถ้าไม่หลุดก็แสดงว่า false ไป และคำว่าไม่หลุดในที่นี้หมายความว่ามันต้อง break high ด้วยนะฮะ break high ในที่นี้คือต้องกลับไปยืนเหนือหนึ่งสี่สามเจ็ดนะภาพมันก็จะเอ่อไอ้เจ้าตัว bearish divergence ที่เรามองกันมันก็จะ fall ไปเสียไป
ค่ะ โอเค
ครับ
อ่ะก็ก็น่าสนใจเนาะในวิธีการตามเซตตอนนี้ก็ ยึกยึกกันอยู่นะฮะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคุณจุ้ยขอบคุณนะ
ครับยินดีมากๆครับสวัสดีครับ
อ่าส่วน stop loss ต่างๆ ในเรื่องราวของตัวหุ้นเดี๋ยวนักลงทุนก็ฟังข้อมูลย้อนหลังกันแล้วกันนะฮะสำหรับ Advance อ่ะเดี๋ยวก็มีคนตอบแล้วนะฮะว่า stop loss อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ขอบคุณมากคุณคิดอ่ะคุณไฟถามนะฮะก็ช่วยกันนะฮะสำหรับข้อมูลความรู้การลงทุนในตอนนี้นะฮะ